บี ที ซี อยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่หก อี ที เอช หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหกจุดเจ็ดสาม Bitkub หกสิบเอ็ด เอ็กซ์ อาร์ พี สิบสี่จุดแปดหนึ่ง บี ซี เอช สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ดหนึ่ง ยู เอส ดี ที สามสิบสี่จุดหนึ่งหก บี เอ็น บี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งสอง เอ็กซ์ แอล เอ็ม สามจุดหนึ่งสาม เอ ดี เอ สิบสองจุดห้า แวน เก้าจุดเจ็ดเจ็ด โอ เอ็ม จี หกสิบสามจุดห้าสี่ ซิล ศูนย์จุดเก้าหก เอส เอ็น ที ศูนย์จุดเก้าสาม ซี วี ซี สามจุดหกเจ็ด ไอ โอ เอส ที ศูนย์จุดสามเจ็ด แซด อาร์ เอ็กซ์ แปด เค เอ็น ซี ยี่สิบสี่จุดห้าหก เอ บี ที สี่จุดสามเก้า มานา ยี่สิบจุดแปดห้า ซี ที เอ็กซ์ ซี แปดจุดหนึ่ง ซิก หนึ่งจุดสาม เจฟิน สิบเอ็ดจุดสองสอง พาว หกจุดสองเก้า ด็อกคอย สองจุดหก ที อาร์ เอ็กซ์ สองจุดสอง ดี เอ ไอ สามสิบสี่จุดเก้า บี เอ เอ็น ดี ห้าสิบเก้าจุดเก้า ซี โอ เอ็ม พี หนึ่งพันห้าร้อยห้าจุดศูนย์เก้า ยู เอ็น ไอ สองร้อยสิบสามจุดแปด ซี อาร์ วี สามสิบสองจุดเก้า จี อาร์ ที ห้าจุดหนึ่งสอง แมทริก สามสิบแปดจุดแปดเก้า ซูชิ สามสิบหกจุดหกจุดเจ็ด ดี วาย ดี เอ็กซ์ แปดสิบแปดจุดแปดสี่ กาล่า หนึ่งจุดสี่สอง จี ที หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสามสาม จี เอฟ สามจุดศูนย์แปด โซ เจ็ดร้อยห้าสิบหกจุดหนึ่งสาม เอฟ ที เอ็ม สิบหกจุดสี่เก้า ลูน่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สาม แอล อาร์ ซี สิบสองจุดห้าเจ็ด เอ แอล จี โอ เจ็ดจุดสี่สาม โอ พี แปดสิบสามจุดแปดสอง แอล ดี โอ เจ็ดสิบแปดจุดสามหนึ่ง กราฟของ บี ที ซี นะครับ Time Frame หนึ่งวันครับผม โรเบิร์ต คิโยซากิเรียกเงินดอลลาร์ว่า กระดาษชำระพร้อมคาดการณ์การล่มสลายของเงินดอลลาร์ โรเบิร์ต คิโยซากิ ผู้เขียนหนังสือการเงินส่วนบุคคลชื่อดังอย่าง Rich Dad Poor Dad ได้คาดการณ์ถึง การสิ้นสุดของการครอบงำการเงินทั่วโลก ของการเงินดอลลาร์ สหรัฐในฐานะสกุลเงินสำรองของโลก ตามข้อมูล จากโรเบิร์ต คิโยซากิ ปัจจุบันสหรัฐได้รังแกสถานะการเงินทั่วโลก ในฐานะสกุลเงินสำรองของโลก มาอย่างยาวนานในขณะที่เขา ได้อ้างว่าอ้างถึงการยุติการครอบงำ ทางการเงิน ที่อาจเป็นไปได้ นักศึกษาทางการเงินคนหนึ่งสังเกตว่า เงินเลวขับเงินดีออกไป และเหมือนว่าเงิน ดอลลาร์จะกลายเป็นกระดาษชำระในที่สุด โรเบิร์ต คิโยซากิ ยืนยันว่าเงินและทองคำ จะเป็นเงิน มาขับไล่เงิน เลวแทนที่ จักรวรรดิอเมริกาและกฎหมายที่เรียกว่า ดอลลาร์ไม่ใช่เงินที่ดีของเรา จึงเรียกมันว่ากระดาษชำระในวันนี้ เงินที่ดีคือเงิน และทองคำตามกฎของ ฉะนั้นสหรัฐจึงค่อนข้างรังแกการเงินทั่วโลก เพราะมัน เพราะมันเป็นสกุลเงินสำรองของโลก การครอบงำการเงินดอลลาร์จะสิ้นสุดลงโรเบิร์ต คิโยซากิชี้ให้เห็น ถึงการสิ้นสุดการครอบงำที่สามารถเป็นไปได้ จากประเทศอื่นที่จะตั้งพันธมิตรทางเศรษฐกิจ โดยเขาอ้างถึงการเติบโต ของประเทศสมาชิก บราซิล รัสเซีย อินเดีย และจีนกำลัง เรียกการทำธุรกรรมในรูปแบบอื่นของสกุลเงิน ครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ค่อยมาอัปเดตกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผม ครับ ขอบคุณครับ